มอดไม้หมอนช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย บริษัท อีสต์เวสต์ซีดจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตราสอนแดง
บริษัท จาโก ประเทศไทย จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรเพื่อนๆชาวสหกรณ์ที่รักทุกท่านนะครับพบกับผมนายสิริไพบูลย์นุสิริหารนะครับผู้ดำเนินรายการมอดไม้หมอนนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามาพูดคุยกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับในเรื่องของพืชพลังงานนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยเราต้องไปพูดคุยกับขบวนการสหกรณ์ครับท่านผู้ชมครับที่ มีพื้นที่ในการเพาะปลูกในเกี่ยวกับในเรื่องของพืชพลังงานในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็พืชบริโภคได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ในพื้นที่เหล่านี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกมันสำปะหลังเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับในประเทศไทยมีพื้นที่ที่ ถือว่าลำดับต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพูดคุยกับในขบวนการสหกรณ์นะครับว่าสิ่งเหล่านี้ถ้ายกระดับของ พืชเกษตรกรรมนะฮะพืชเอามาทำเป็นพืชพลังงานในส่วนของทางสองแพร่งแห่งนี้นะครับว่าในส่วนของด้านอาหารนะฮะหรือด้านพลังงานนะครับจะแยกสัดส่วนกันอย่างไรและในขบวนการสหกรณ์เนี่ยนะครับมีความเห็นเป็นอย่างไรนะครับเช่นไรในเรื่องของนำพืชนะครับในมันสำปะหลังนะครับที่เกษตรกรได้ปลูกในส่วนใหญ่เนี่ยของประเทศไทยเนี่ยก็คือถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยปลูกเป็นเป็นในในเรื่องของพืชอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งเหล่านี้นะครับในส่วนของอาหารเนี่ยพันธุ์สำปะหลังเนี่ยมีสิทธิ์ส่วนพิเศษอยู่ครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ พืชในส่วนของการบริโภคของคนนะครับและในส่วนของเป็นอาหารของสัตว์เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ควบคู่กันอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะครับกับพี่ทยาโบสุวรรณนะครับพี่ทยาโบสุวรรณนะครับ ผู้ผลิตมันสำปะหลังนะครับในส่วนของพื้นที่นะครับสหกรณ์การเกษตรคอนบุรีจำกัดนะครับจังหวัดนครราชสีมาสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่สบายดีนะครับหลังจากที่พูดคุยในรายการเราไปครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วในส่วนนี้นะครับก็อยากสอบถามพี่ทยานะครับว่าในส่วนของการผลผลิตมันสำปะหลังในปีนี้ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นเช่นไรบ้างครับ
อ๋อ ปีนี้กับ ไม่น่าจะได้มากนะเพราะปีนี้ น่าจะเจอแล้งเยอะแล้วก็โรคเน่า อืม
อ๋อได้ข่าวว่ามีโรคเน่าโรคเน่าหัวใช่ไหมฮะหัวมันสำปะหลังที่โตขึ้นมาแล้วพร้อมจะเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็กลับกลายเป็นว่าเน่าเสีย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ฮะเกิดจากสาเหตุอะไรครับในส่วนหนึ่ง
ก็ช่วงช่วงหนึ่งที่ คือดินดินมันเป็นดินดานเยอะอะนะน้ำขังเยอะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือพอน้ำไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไหลไม่ลง
ครับ
พื้นดินลึกๆอ่ะมันก็จะขังแล้วก็ทำให้เน่า
ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเกิดจากสาเหตุน้ำท่วมขังในพื้นที่ที่ปลูกมันสำปะหลัง
แล้วพอ ใช่ อ่า
ฮะแต่ว่าเอ๊ะอยากสอบถามพี่นิดนึงนะครับท่านผู้จัดการว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยทุกปีนี้ไม่ประสบปัญหาสิ่งเหล่านี้เหรอครับ
ก็เป็นปีๆไปนะบางปีก็เจอเพี้ยปีที่แล้วเนี่ยเพี้ยมากมากเพราะปีที่แล้วเพราะเกิดจากการฝนแล้ง
ครับ ฮะ ครับ
แต่ตอนนี้ปีนี้ไม่ไม่ได้ถือว่าแล้ง
ครับ
ช่วงเนี้ยกำลังเริ่ม
ครับ
อ่าช่วงที่ปลูกอ่ะเขาจะแล้งช่วงที่ปลูก
ครับ ครับ
อ่า
ฮะแล้วโรคหัวมันเน่านี่เกิดจากการน้ำท่วมขังแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยในสิ่งเหล่านี้วิธีแก้ที่ดีที่สุดของเกษตรกรในฐานะของความเป็นสหกรณ์เนี่ยท่านผู้จัดการพิทยาเนี่ยได้สนับสนุนหรือว่าบ่งบอกเอาองค์ความรู้อะไรไปบอกกับสมาชิกบ้างครับ
ก็มีการการ ทุกหน่วยงานเนี่ยรวมตัวกัน
ฮะ
อบรมเกษตรกรอบรมสมาชิกเนี่ยให้ให้ให้วิธีการป้องกัน
ครับ
ป้องกันเรื่องพันธุ์สำคัญด้วยค่ะ
ฮะ ครับ
พันธุ์พันธุ์นี้ก็มีส่วน
อือฮึ
ถ้าใช้พันธุ์ถูกถูกกับดิน
ครับ
หรือ มันก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่ง
ครับฮะแล้วปัจจุบันนี้อยากให้พี่ทยาได้สอบได้ได้พูดคุยให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้เราได้รับฟังหน่อยฮะได้รับรู้หน่อยว่าการปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี้ยทำกันอย่างไรบ้างครับ ในพื้นที่คอนบุรีเนี่ยฮะส่วนใหญ่
คือช่วงช่วงนี้ก็ใกล้ใกล้ใกล้ที่จะมีการเก็บเกี่ยวแล้วนะช่วงเนี้ย
ครับฮะ
แต่ก็ยัง ก็ยังมีเรื่องโรคเรื่องอะไรเกิดขึ้นอยู่
ครับ
มีบ้าง
ครับ
แล้วก็ แล้วก็ปีนี้ก็ ปลูกใหม่กันปลูกใหม่กันเยอะ
ฮะ
ต้นทุนก็สูงขึ้น
ครับ
ก็คือแก้ปัญหาคือชาวไร่ส่วนใหญ่พอเจอมันเน่าก็ ต้องปลูกใหม่
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นโรคมันหัวเน่านี่ปลูกอย่างเดียวปลูกใหม่อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ไถใหม่ปลูกใหม่ ใช่ใช่
แล้วกิ่งพันธุ์เนี่ยถามนิดนึงฮะพี่ว่าไอ้กิ่งพันธุ์เนี่ยเมื่อเกิดโรคหัวเน่าแล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้กิ่งพันธุ์เดิมได้ไหมหรือต้องไปหาซื้อพื้นกิ่งพันธุ์ใหม่
ส่วนใหญ่หาซื้อใหม่
ฮะเนื่องจากว่า
เพราะพันธุ์บางพันธุ์มันก็ไม่ทน ไม่ทนถึงได้เกิดโรครากเน่าเนี่ย
ครับ
อืม
เนื่องจากว่าเราใช้พันธุ์ในพื้นที่เดียวกันติดต่อกันระยะเวลายาวนานหรือเปล่าครับ
ใช่ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนบ้าง
ฮะ
อืม
แล้วทีนี้การเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนท่อนมันหรือเปลี่ยนพันธุ์มันเนี่ยเราใช้หลักเกณฑ์อะไรนะฮะในเรื่องของการที่จะไปดูว่าเอ้ย พันธุ์มันพันธุ์เนี้ยที่จะนำมาปลูกใหม่เนี่ยในแปลงเนี้ยจะมีความสมบูรณ์เพียงพอฮะสังเกตจากอะไรครับ
สังเกตจาก ดินด้วยค่ะ
อือฮึ
ส่วนหนึ่งต้องวิเคราะห์วิเคราะห์ดิน
ครับ ครับ
ว่าเหมาะไหมพื้นที่ตรงนี้แล้วการใส่ปุ๋ย
ครับ
การใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินด้วย
ครับ ฮะ
อ่าอันนี้มีส่วน
แล้ว อันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่ทางสหกรณ์ได้ทำเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของบอกมูลค่าดินให้เกษตรกรได้รู้ก่อนการเพาะปลูกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เหมือนกับเสมือนกับเป็นการลดต้นทุนการผลิตช่วยเหลือเกษตรกรไปด้วย
ใช่
เออแล้วทีนี้ในส่วนหลักปัจจุบันเนี่ยทางหลักวิชาการพี่เอาหลักวิชาการอะไรมาจากไหนมาส่งเสริมและแนะนำกับสมาชิกสหกรณ์ครับ
ก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะที่ร่วมรวมตัวกันอย่างโคราชเนี่ย
ครับ
จะมีจะมีโคราชโมเดลหรือโคแท็ก เขาเรียกว่าเอาสหกรณ์เอาโรงแป้งเอาศูนย์วิจัยพืชไร่เอาเกษตร
ครับ ฮะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมทส
ครับ
มหาลัย
ครับ
เข้ามาร่วมกันหมดเลย
ฮะ
แล้วก็ เรื่องเรื่องใหญ่ๆคือเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องการจัดการพันธุ์มัน
ครับ ครับ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเรื่องใหญ่ที่ที่ต้องช่วยกัน
เป็นหัวใจหลักของผู้เป็นเกษตรกรจะปลูกมันสำปะหลังว่างั้นเถอะ
ว่าพื้น ใช่ อ่าใช่
ฮะแล้วทีนี้ผมอยากสอบถามนิดนึงว่าที่ผ่านมา เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของประสบปัญหาในเรื่องราคาบ้างหรือเปล่าฮะหรือว่ามันสำปะหลังเนี่ยราคาขนาดนี้อยู่ได้แล้วอะไรยังไงบ้างฮะ
ราคาในหัวใจหลักเลยนะ
อือฮึ
อืม คือคือที่ที่วิเคราะห์กันมาทั้งหมดทุกอย่างเนี่ย
ครับ
โดยที่ไม่ได้เอาราคามาคือเราต้องการมุ่งเน้นให้ลดต้นทุน
ครับ
อืมแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไปพูดถึง หลักใหญ่ๆคือเรื่องราคาแต่เกษตรกรอ่ะ เขาเขาก็ทำทุกอย่างนะเพื่อลดต้นทุนแต่
ครับ ครับ
เรื่องราคาเนี่ยหน่วยงานใหญ่ๆไม่ค่อยได้พูดถึงกันเท่าไหร่
ก็แสดงว่าอย่างน้อยๆเนี่ยหน่วยงานที่ไม่พูดถึงเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยอยู่ได้แล้ว
อืม
ไม่เดือดไม่ได้รับความเดือดร้อนไม่ได้มีผลกระทบมากมายเท่าในส่วนของพืชตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นยางพาราหรือปาล์มน้ำมันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืมจริงๆแล้วเกษตรกรน่ะเขาต้นทุนเขาจริงๆน่ะราคาขนาดเนี้ยเขาก็อยู่แทบไม่ได้แหละแต่เขาเขาไม่ได้เอาต้นทุนตรงแรงงานตัวเขาน่ะมาคิด
อือฮึ อ๋อฮะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือพูดง่ายๆว่าส่วนหนึ่งก็คือต้นทุนแรงงานในการประกอบอาชีพด้วยตัวเขาเอง
ทีนี้บางที
นะฮะเขาก็จึงอยู่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ อ่านะพอพอได้แต่ว่าปีนี้ก็แย่หน่อยนะราคายังไม่กระเตื้องเท่าไหร่
ครับถ้าอย่างนั้นคิดว่าไอ้การแปรรูปจากพืชบริโภคเป็นพืชพลังงานนะพี่ทาย่ามีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับในการปลูกมันสำปะหลัง
อันเนี้ยนะมีมีอย่างที่คอนบุรีมีโรงเอทานอลเกิดเกิดแล้วแต่ยังไม่สำเร็จคือยัง
อือฮึ เอาละงั้นคุณทยาเดี๋ยวเรามาพูดกูลมาพูดการใหม่นะฮะในรอบรอบหน้าช่วงนี้เราเบรกกันสักครู่นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเรามาพูดคุยกันในเรื่องของความก้าวหน้าของการผลิตโรงงานเอทานอลในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
เออ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มอดไม้หมอนช่วงที่สองสนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
วีโก้เทค ทนทาน คุ้มค่า กล้ารับประกัน
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการในรายการมอดไม้หมอนนะครับท่านผู้ชมครับเรายังอยู่กับในเรื่องของ การ เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกระบวนการสหกรณ์ที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับที่จะมาผลิตในเป็นพลังงานทางเลือกนะครับซึ่งเราอยู่ในสายกับพี่ทยาโบสุวรรณนะครับผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรคอนบุรีจำกัดนะครับสวัสดีครับพี่ยังอยู่ในสายกับเรานะครับ
ค่ะ
ครับพี่ครับอยากจะในเรื่องของประเภทของพืชมันสำปะหลังในพื้นที่ของคอนบุรีเนี่ยอยากจะให้พี่บอกคุณสมบัติของมันนิดนึงนะครับว่าในเรื่องของการเหมาะสมกับการที่มาทำเป็นเอทานอลเนี่ยฮะเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้ก็ต้องเป็นพันธุ์พันธุ์มันที่มีเปอร์เซ็นต์แป้ง
ฮะ
ที่ที่ดีมาแล้วเหมาะกับดินด้วย
ฮะ ตามต
เพราะว่าดินดินแต่ละที่ไม่ใช้พันธุ์ไม่ไม่เหมือนกัน
เหรอฮะ เป็นอย่างนั้นเชียวเอออยากให้พี่เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยฮะว่าในพื้นที่ของมันสำปะหลังที่ผู้ปลูกเกษตรกรปลูกเนี่ยในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างครับ
ในพื้นที่ก็มี แล้วแต่พื้นที่เนาะบางพื้นที่มีน้ำ
ฮะ
มีน้ำก็โชคดีไปเขา
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นแบบน้ำหยดกันเยอะ
อือฮึ
ผลผลิตต่อไร่ก็จะได้สูง
ครับ
เพราะตอนนี้ยังไง ตอนนี้ที่สหกรณ์หรือหน่วยงานต่างๆ ทุ่มเทกันเข้าไปก็คือเพื่อต้องการให้ผลผลิตต่อไร่ได้ห้าตันขึ้นไป
ครับ
อืมอืม
ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้พันธุ์ก็เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบในการที่จะลงทุนนะฮะลงแรงในการปลูกไปเนี่ยก็คือเพื่อที่จะเหมาะนำมาทำเป็นในเรื่องของเอทานอลเนี่ยก็คือผู้นี้ในคุณสมบัติของพิเศษของมันสำปะหลังอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อือฮึแล้วทีนี้เนี่ยในส่วนนี้ประโยชน์นะครับของพลังงานประเภทนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับกับเกษตรกรครับ
คือนโยบายที่สำคัญคือพลังงานทดแทนเนี่ยมันต้องนโยบายรัฐ
ฮะ
ให้แน่นอนด้วย
ฮะ
เพราะฉะนั้นโรงแป้งก็เลยไอ้โรงเอทานอลที่เกิดขึ้นก็ยัง ยังไม่ร้อยอ่ะยังไม่เต็มร้อย
ครับ
เพราะนโยบายรัฐ แต่ถ้าเต็มร้อยเมื่อไหร่สามารถเปิดได้
ครับ
เกษตรกร เกษตรกรก็จะ ผลที่ตามมาก็จะได้ดีไปด้วยอ่ะเพราะว่าโรงแป้งก็เยอะแล้วก็
ฮะ
มาเปิดเอทานอลอีก
ครับ
พันธุ์มันต่างๆที่ผลิตได้ น่าจะไม่พอ
ครับ
พอไม่พอแย่งกันซื้อราคาก็จะดีขึ้น
ครับ
อันนี้คือผลผลที่ชาวไร่จะได้รับ
ครับแล้วทิศทางและแนวทางนะฮะของพี่คิดมองมองเห็นว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
แนวทางก็น่าจะนะถ้านโยบายรัฐตอนนี้ น่าจะดีขึ้น
ฮะ
แล้วอย่างตอนนี้นโยบายรัฐมองมาที่สหกรณ์หลายเรื่อง
ครับ
เพราะนั้นอันนี้แหละที่จะเป็นทำให้เกษตรกรหรือสมาชิกสหกรณ์ได้รู้
ครับ
ว่าถ้าสหกรณ์ได้รับนโยบายมา มันก็เป็นผลดีกับสมาชิกต่อไปด้วย
ฮะ ในความคิดเห็นของคุณพี่นะฮะในฐานะผู้จัดการเนี่ยเราบอกว่าถ้ารัฐเนี่ยนำแนวนโยบายอย่างเงี้ยนำมาแบบ ปฏิบัติจริงในประเภทของพลังงานประเภทนี้เนี่ยพี่คิดว่าเอานำไปเอาพูดง่ายๆว่าการนำเอาพืชมันสำปะหลังครับนำไปใช้งานของเอทานอลเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ก็ ก็ดีฮะจะมีผลต่อ ต่ออะไรอะน้ำมันเนาะ
ครับ
ทุกวันนี้น้ำมันก็จะใช้ผลผลิตจากตัวนี้
ครับ
พวกเอ่อพวกแก๊สโซฮอล
ครับ
เราก็จะได้ราคา ราคาน้ำมัน
นะ
ที่ที่ถูกลงมันก็มีผลต่อเศรษฐกิจ
ครับ ฮะ
มีผลต่อเศรษฐกิจเสร็จก็มากระทบต่อสมาชิกสหกรณ์ว่าถ้าสามารถปลูกมันให้ได้ผลผลิตมากๆคุณภาพดี
ครับ
เขาก็ได้ดีไปด้วยตรงนี้
ฮะ
อืม
พอพูดง่ายๆว่าถ้าภาครัฐมีการสนับสนุนอย่างจริงจังนะฮะในเรื่องของพืชพลังงานเนี่ยผู้ให้ผลสุดท้ายนี่ก็จะตกอยู่กับเกษตรกรและก็ผู้บริโภคทุกภาคส่วนใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ ใช่
ฮะ
มัน
เพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นเหมือนห่วงโซ่อาหารไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ผลิตเองนะฮะหรือเมื่อผลิตมาเป็นเอทานอลแล้วเนี่ยในส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือผู้บริโภคน้ำมันก็ยังสามารถได้
อ่า
น้ำมันที่ราคาถูกลงถูกต้องไหมฮะ
ใช่ใช่
ฮะแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าในส่วนของมุมมองของตัวตัวของพี่เองเนี่ย ถ้า นำการไปใช้ปฏิบัติจริงอย่างนี้แล้วเนี่ยพลังงานประเภทนี้ในอนาคตมองว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
น่าจะทดแทนได้เพราะตอนนี้ตอนนี้ เอ่อเอทานอลขายดีนะไม่ว่าจะเป็น อี ยี่สิบ อี แปดห้า แก๊สโซฮอลเก้าหนึ่ง ขายขายดีมากคนหันกลับมาใช้กันเยอะ
ครับ ครับ เมื่อเป็นโอกาสทองนะฮะเมื่อเป็นโอกาสทองอย่างเงี้ยเนี่ยในส่วนหนึ่งเนี่ยภาคสหกรณ์เองนะฮะอยากจะสนับสนุนส่งเสริมหรือผมเห็นว่าภาควิชาการในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยมีการระดมมันสมองความคิดกันอยู่แต่วันนี้เนี่ยเมื่อรัฐเปิดโอกาสปล่อยให้มีการระดมมันสมองแล้วเนี่ยภาคเกษตรกรหรือองค์กรตัวแทนเกษตรกรเนี่ยมา ใช้แนวความคิดเหล่านี้ไปบอกกับภาครัฐกันอย่างไรบ้างครับ
อืม ก็คือ ทางสหกรณ์เนี่ยต้องช่วย แต่ที่คอมบุรีเนี่ยมันพื้นที่มันสำปะหลังมันแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ครับ
เราให้เราก็ให้สินเชื่อ
ครับ
เกษตรกรอยู่แล้ว
ฮะ
ถ้าจะบอกภาครัฐก็คือทำยังไงภาครัฐจะให้เขา ลดต้นทุนหรือเรื่องปัจจัยการผลิต
ฮะ ฮะ
ที่ตกผ่านมายังสหกรณ์
ครับฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าประโยชน์ของประเภทของพืชที่เอามาทำเป็นพืชพลังงานเนี่ย พี่ทยามองว่ามันเป็นประโยชน์กับเกษตรกรว่าอย่างนั้นเถอะ
เป็นประโยชน์แน่นอน
ฮะแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยทางกระบวนการสหกรณ์อยากให้เกิดขึ้นเป็นลักษณะแบบไหนฮะในความคิดของพี่ทยาฮะ
ไม่เข้าใจคำถาม
คือในความคิดที่บอกว่าในรูปแบบของการที่อยากจะให้ภาครัฐเนี่ยส่งเสริมสนับสนุนนะฮะในพื้นที่ให้มีการผลิตเปิดโรงงานเอทานอลพูดง่ายๆว่าเพื่อยกระดับราคาเนี่ยสหกรณ์เนี่ยมีความคิดเห็นเป็นเช่นไรบ้างครับ
อ่ะ ใช่ ก็ ถ้าทำได้ สหกรณ์ก็จะได้ดีไปด้วยอ่ะ
ฮะ
เพราะว่าสมาชิกสหกรณ์ส่วนใหญ่ทำมันสำปะหลัง
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทำมันสำปะหลัง
ฮะ ฮะ
ถ้าถ้ามีที่ขายแล้วมีได้ราคา สหกรณ์ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆสมาชิกก็ อยู่ ส่งหนี้ส่งสินสหกรณ์ได้ใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ก็มีผลสะท้อนกลับมาหาสหกรณ์อยู่ดี
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เกิดกับ ผลของสมาชิกที่จะสามารถยกระดับราคาได้นำพืชของเกษตรกรที่ เกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยเอามาผลิตในส่วนของไม่ว่าจะเป็นพลังงานทดแทนต่างๆในกระบวนการของการผลิตได้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะ ยกระดับราคาให้กับเกษตรกรที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะฮะ ครับถ้างั้นก็ทางรายการนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะพี่ทยาโบสุวรรณนะฮะที่มาให้สัมภาษณ์ในรายการกับเรานะครับพูดคุยในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนเพื่อยกระดับของราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังอีกประเภทหนึ่งเป็นพืชอีกประเภทหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ทยามากนะครับ
ค่ะ
ครับครับและผมและทีมงานนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ